25 ธันวาคม นายวิวัฒน์นิติกาญจนา
ไม่ได้เลย
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
อะไรเข้าไปได้ทุกอย่าง
เป็นประธานการประชุมติดตามความคืบหน้าการพัฒนาพื้นที่บริเวณหมู่ที่
ความเดิน เริ่มต้นแล้วเนี่ย เราอาจจะเครื่องจักรเราเนี่ยเข้าไปพัฒนา
6 ตำบลธรรมเสนอำเภอโพธาราม
อะไรให้มันดูให้มัน
หลังได้รับมอบที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างกว่า
เรียกเราคิดว่า ถ้าเราจะทำน้ำดื่มสะอาดเนี่ย
10 ไร่จากผู้ใจบุญ
ถ้าเป็นน้ำบาดาลมันจะขึ้นมา
โดยมีนายชิสกลรังสีเสริมสุข รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ใส่เครื่องจักรเยอะแยะอาศัยมาอาศัยอยู่ในบาดาลตรงนั้นนะ
นายสัญญาธีระเขมกุล ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
เนี่ยก็เป็น
นายสาธิตพันชอุ่ม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ชลประทานเหมือนกัน
รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
สุดท้ายก็คือชลประทานแต่ว่ามัน ความสะอาดมัน
และหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมประชุม
ลดทันทีเลย ที่มาให้เรา
การมอบพื้นที่ในครั้งนี้ได้รับการประสานผ่านพระธรรมวชิรคุณาธาน เจ้าอาวาสวัดศรีสุดาราม โดยมีศาสตราจารย์พิเศษร้อยโทบรรจบบรรรุจิ และนางนันทนาบรรรุจิ ผู้มอบพื้นที่ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ใช้ประโยชน์ในด้านสาธารณประโยชน์ มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง การประชุมครั้งนี้ได้มอบหมายให้ทุกกองร่วมกันวางแผนการใช้ประโยชน์พื้นที่ โดยพิจารณาแนวทาง เช่นการจัดตั้งศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ โรงเรียน หรือโรงผลิตน้ำสะอาด เพื่อสนับสนุนกิจกรรมในท้องถิ่น พร้อมกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในรูปแบบไทม์ไลน์
เริ่มต้นแล้วเนี่ย เราอาจจะเครื่องจักรเราเนี่ยเข้าไปพัฒนา
คาดว่าหลังจากส่งมอบพื้นที่แล้วจะสามารถดำเนินการแล้วเสร็จภายใน
อะไรให้มันดูให้มันเรียบร้อย
1 ปี
ไป
ทั้งนี้จะมีการลงพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงาน
การจัดงานเนี่ยอาจจะมีน้ำบริการ
และจัดทำแผนปฏิบัติการก่อนส่งมอบพื้นที่ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีอย่างเป็นทางการในอนาคต